ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่ truefaster นะครับผม ถ้าเกิดว่าเสียงผมดูเปลี่ยนเปลี่ยนไปก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าไมค์เก่าผมพังนะครับ ไมค์ตั้งโต๊ะ ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้ไมค์หูฟังของ Audio Technica นะครับ หูฟังชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ สามารถหาซื้อได้ตามร้านหูฟังและออนไลน์ช้อปปิ้งชั้นนำทั่วไปนะครับ ขายของก่อนเลย โอเค วันนี้วัน พุธที่ สาม เมษายนนะครับ ผม Snapshot ออกมาแล้วครับตัว สิบเก้า ดับเบิลยู สิบสี่ เอ แต่ก่อนที่จะคุยกันเรื่อง Snapshot ครับ เราจะคุยกันเรื่องของเอ่อ Minecraft ตอนนี้นะครับ ก็ อะไรเนี่ย ทาง Dinnerbone นะครับ ได้ทวีตออกมาว่า โอ้ my god มันใกล้แล้ว แล้ว หลังจากนั้นไม่นานครับ มันก็มีคนมาทวีตตอบต่อว่า วู้ฮู้นะครับ สามล้าน Copy Best Selling พี ซี Game นะครับผม The World Best Selling พี ซี Game นะครับ โดยข้อมูลเนี่ย มาจากตัวเว็บไซต์ของทางนี่ครับ นี่ร้านของ Minecraft นะครับ นั่นก็คือตัวเว็บ minecraft dot net นะฮะ ก็เขาบอกว่าเนี่ยเราขายได้มากกว่าร้อยล้าน Copy แล้วนะของ Minecraft แต่นี่เลย ที่จะเป็น พี ซี จริงๆเนี่ย ตอนนี้มีอยู่ สาม สามสิบล้านห้าร้อยกับอีกห้าร้อยเก้าสิบห้านะครับผม สุดยอดมากเลยครับ ในที่นี้รวมทั้ง Windows MacBook Linux และก็ Windows สิบ แต่ถ้าเกิดว่าน้องไปเปิด Wikipedia นะฮะ แล้ว search ตรงส่วนของ List of Best Selling พี ซี Game นะครับ น้องจะเห็นว่าอันดับหนึ่งไม่ใช่ Minecraft นะครับ เป็น พับ จี นะครับ ที่ สี่สิบสอง ล้าน Copy นะครับผม ก็อันนี้จากเว็บเขาเหมือนกันเนาะ นะครับ อันนี้อันดับสองก็เป็น Minecraft ที่ สามสิบ ล้าน Copy นะครับ แล้วก็ Diablo สาม ที่ ยี่สิบ ล้าน Copy Oh my god นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ใช่อันดับหนึ่งนะ Dinnerbone นายไปแก้ข้อความในเว็บอันนี้หน่อยละกัน โอเค นะครับ Snapshot มาแล้วครับสำหรับ สิบเก้า ดับเบิลยู สิบสี่ เอ เป็น Snapshot จริงๆแล้ว สัปดาห์ที่แล้วมันเป็น Snapshot ของ April Fool Day นะครับผม ก็อันนี้มันเป็น Snapshot ของเวอร์ชันสิบสี่ หนึ่งจุดสิบสี่ นะครับผม A Villager and A Village and Pillage นะครับสำหรับ Java Edition Snapshot นะครับผม ซึ่งมาพร้อมกับการแก้บั๊กเพียบเลยนะครับ แปลว่าทุกอย่างมันเริ่มลงตัวแล้วนะครับ ในความคิดของผมคือทุกอย่างมันเริ่มลงตัวแล้ว เราจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาใน เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ อีกแล้วมั้งนะครับผม คาดว่าถ้าเกิดว่ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปโดยไม่มีอะไรใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ เราอาจจะได้เห็นการแก้บั๊กในอีกประมาณ สามสี่ snapshot แล้ว หนึ่งจุดสิบสี่ ก็จะเริ่มปล่อย Pre-release ออกมานะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน ในระหว่างนี้ก็จะขอรีวิว snapshot ตัวนี้ไปก่อนเนาะ วิธีการเข้านะครับ น้องๆมาที่ Minecraft Launcher นะครับ ไปที่ Launch Option นะครับ ให้ติ๊กตัว Enable Snapshot ให้เป็นสีเขียวนะครับ กดโอเคไป แล้วก็ Add New นะครับ แล้วก็เลือกตัว Snapshot สิบเก้า ดับเบิลยู หนึ่งสี่ เอ นะครับ ของน้องขึ้นมาจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ แล้วเสร็จแล้วก็เลือกตัว สิบเก้า ดับเบิลยู สิบสี่ เอ ที่น้องเลือกไว้แต่แรกนะครับ หรือว่าจะเป็น option แบบไอตัว latest snapshot ก็ทำได้นะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ โอเค แล้วก็กด play เพื่อโหลดตัวเกมขึ้นมานะครับผม แนะนำว่าถ้าเกิดว่าน้องจะเล่นใน snapshot ขอให้ backup map ไว้ก่อน เนื่องจากว่าถ้าเกิดน้องอัปเกรดตัว snapshot ให้กับ map แล้วเนี่ย น้องจะไม่สามารถ downgrade เวอร์ชันของ map ลงมาเป็นเวอร์ชันที่ต่ำกว่าได้ ของน้องจะหายนะครับ ตัวเกมน้องจะพังนะครับ ก็เตือนไว้ก่อน โอเค โดยอัปเดตอันนี้นะครับ ใน สิบเก้า ดับเบิลยู สิบสี่ เอ นะฮะ อันแรกเลยที่มีการระบุขึ้นมาก็คือตัวแมวนะครับ แมว cat ปกตินะครับ จะเกิดในหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะครับ หมู่บ้าน Villager พวกนี้ก็เขาบอกว่าไม่ได้เกิดแบบตอน World Gen อย่างเดียวนะครับ คือเกิดโดยทั่วไปเลยฮะ เกิดแบบเราไปห่างๆกลับมาอีกที อ้าวมีแมวเพิ่มมาสองตัวอะไรอย่างงี้ เราฆ่าไปตัวหนึ่ง อ้าวอยู่วันรุ่งขึ้นโผล่มาเป็นสามตัวอะไรอย่างงี้นะครับผม แต่ผมลองพยายามพิสูจน์ดูแล้ว มันยังไม่ได้ผลสำหรับผมเนาะ คนอื่นอาจจะมีใครบางคนทำได้นะครับ แต่เบื้องต้นแล้วเนี่ย ผมเคยทำได้ในส่วนของ Bedrock Edition นะครับ นั่นก็คือตอนที่ผมทดลองทำฟาร์ม Iron Golem นะฮะ ถ้าน้องๆจำคลิปนั้นได้เนี่ย ตอนผมวางเตียงลงไปเยอะๆเนี่ย ปรากฏว่าแมวอยู่ดีๆมันเกิดขึ้นมาเฉยเลยนะครับ ผมเข้าใจว่ามันน่าจะใช้ mechanic เดียวกันในการที่จะทำให้แมวเกิดในหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แบบเดียวกันเนาะ แต่ผมยังไม่สามารถพิสูจน์ได้สำหรับ Java Edition นะครับผม ยังไงเดี๋ยวรอติดตาม รอ confirm จากทางคนอื่นอีกนิดนึงนะ จากเวอร์ชันก่อนนะครับ ก็ตัว Pillager นะฮะ ถูกปรับให้สามารถเปิดประตูบ้านได้นะครับ แต่ในเวอร์ชันนี้ หนึ่งจุด เอ่อ หนึ่งจุดสิบสี่ ตัว Snapshot สิบเก้า ดับเบิลยู สิบสี่ เอ นะครับ ผลปรากฏว่าตัว Pillager ถูก nerf นะครับ ให้ไม่สามารถเปิดประตูบ้านได้อีกต่อไปนะฮะ และตอนนี้มันพยายามยิงอะไรบางอย่างผม อ้อ ยิงตัวนู้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ตอนนี้มันไม่สามารถเปิดประตูบ้านได้แล้วนะครับผม ก็รอดไปนะครับผมสำหรับพวก Villager นะฮะ การแก้บั๊กที่น่าสนใจนะครับ อย่างเช่น เอ่อ ในเวอร์ชันก่อนเราสามารถ trade กับ เอ็น พี ซี ได้ตอนมันนอนนะครับ แต่ตอนนี้ <laughs> เรา trade ไม่ได้แล้วนะครับ Villager บอกอย่ามายุ่งกับฉัน ฉันจะนอน อะไรอย่างนี้ อันนี้เป็นแก้การแก้บั๊กที่ดีมากครับ ใน snapshot ก่อนหน้านี้ครับ ตัว Pillager Outpost มันหายไปครับ ตอนนี้ผมสามารถ locate ได้แล้วฮะ ก็คืออันสมัยก่อนมันไม่เกิดไงในมันไม่ gen ขึ้นมาใน map นะครับ ตอนนี้มัน gen ขึ้นมาใน map ตามปกติแล้วนะครับ ดีมากนะฮะ โอเค เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าใครสังเกตว่าไอตัว Pillager มันไม่เกิดนะครับ มันเกิดแล้วนะครับ มันเกิดแล้วนะครับ แต่ว่าคือที่แรกผมไปปรับเป็น Peaceful นะครับ เลยไม่มี Pillager ให้เห็นเลยเมื่อกี้นะฮะ เฮ้ย อันนี้เท่มากเลย ผมไม่แน่ใจมันมีมานานหรือยังนะ มันส่ายหัว ถ้าเกิดว่ามันเป็น Villager ที่ไม่สามารถเทรดได้ มันจะส่ายหัวใส่ผม ถูกต้องปะ หรือว่าต้องแบบกลางวันเท่านั้นอะไรเงี้ย set time day ส่ายหัวใส่ครับ เออ ก็แปลกดีเนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่ผมจะมาพูดก็คือบั๊กมันมีอยู่ตัวหนึ่ง ไอ้ตัวนี้มันก็ส่ายหัวอย่างเดียวเลยเว้ย อ่า มันมีบั๊กอีกตัวหนึ่งที่ถูกแก้ไขเพิ่มไปนะครับ แต่ผมต้องหา Villager ที่มันมีงานมีการทำ โอเค ไม่มีงานไม่มีการทำกันเลยสักตัวหนึ่ง เอา นี่ แปลงร่างซะ แปลงไหม ไม่แปลงอีก เอา เอาสโมเกอร์ เอา ขอร้อง เปลี่ยนอาชีพเถอะ ฉันต้องการจะเทรดกับนายนะนะ ฮัลโหล ไอ้นี่มันก็จะส่ายหัวกันอย่างเดียวเลยเว้ย เรื่องของเรื่องคือผมจะบอกว่าไอ้บั๊กที่ตอน ตอนเทรดกับ เอ็น พี ซี และ เอ็น พี ซี มันเดินหนีอ่ะ อันมันถูกแก้ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ปัญหาคือ ผมไม่สามารถเอา เอ็น พี ซี ให้มันมีอาชีพทำงานได้ นี่ตัวนี้นี่นี่นี่ครับ มาแล้วครับ อ้าว เฮ้ย มันก็ยังส่ายหัวปะ มันก็ยังส่ายหัวนะครับ ด้านหลังนี้ ถ้าเกิดว่า ผมจะทำยังไงให้ทุกคนเห็นด้านหลังที่ เออ มันส่ายหัวอยู่ แต่ว่ามันไม่เดินหนีผมแล้วนะครับ ในขณะที่ผมเทรดกับมันอยู่ อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจและมันเกิดขึ้นจริง นั่นก็คือเมื่อผมอยู่ใน Survival Mode แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าผมโดน Bad Omen เข้าไปนะครับ แล้วมาอยู่ในหมู่บ้านสถานะเลทมันจะเกิดขึ้นถูกต้องไหม เมื่อเวอร์ชั่นก่อนครับ มีม็อบอยู่ สองสาม ตัวนะครับ นั่นก็คือตัว Vindicator แล้วก็ตัว Ravager มันเดินดุมๆเข้าหมู่บ้านแบบไม่สนใจผมเลยนะครับ ก็แปลกมาก แต่ตัว Pillager มันยังโอเคอยู่ ไม่แน่ใจ wave แรกมันจะมี มันจะมีตัว Pillager ไหม ขั้นแรกคือผมต้องตามหาก่อนนะฮะ ใช้วิธีการทับ Q น่าจะง่ายกว่านะครับ ทับ Q Entity แล้วก็ Type Pil เหรอ Pillager นะครับ ซัดทิ้งไปก่อน และหลังจากนั้น wave ที่สองน่าจะมี Vindicator เนาะ มา แล้วผมก็ต้องรอก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ว่าถ้าผมมีระฆังสักอันหนึ่งจะดีมากเลย อันนี้ไม่ใช่ระฆังไงไม่ใช่นะครับ ทางไหนวะ นี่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 มาแล้วครับ Vindicator มันเล็งผมแล้วนะครับผมหลังจากที่เวอร์ชันก่อนหน้านี้มันมันตีผมไม่ได้ น่าจะยากขึ้นเนาะเอาจริงๆแค่นี้ผมก็จะแย่แล้วเนี่ย เพราะมันตีแรงมากๆ มาแล้วครับ Ravager อยู่นู่นนะฮะ เดี๋ยวผมจะขอจัดการ Pillager กับตัว Vindicator ก่อนนะครับ แล้วก็เช็คดูว่าตัว Ravager มันทำยังไงกับผมบ้างนะครับ ฮัลโหล Vindicator นายขึ้นมาได้ไหม ถ้านายขึ้นมาได้ฉันจะลงมาหานายเอง มันยังไม่สนใจผมอย่างนั้นหรือ สวัสดี Ravager ฉันคือ Player นายสนใจฉันน่าโอเคมาตีผมละ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีในการแก้บั๊กนะครับผม คร่าวๆสำหรับสิบเก้า ดับเบิลยู สิบสี่ เอ นะครับ ก็คงจะมีประมาณนี้ก่อนเนาะสำหรับการแก้บงแก้บั๊กอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมโมแจงฝั่ง Java Edition ด้วยนะ ที่ผลักดันตัว หนึ่งจุดสี่ จนใกล้จะเป็นจริงแล้วในอนาคตนะครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเขานะครับในการพัฒนาเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ ออกมาให้เสร็จเร็วๆ เราจะได้รีบๆเล่นนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันเนาะคิดเห็นยังไง คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมสัก สามร้อย ไลค์นี่จะดีมากเลยนะครับผมสำหรับคลิปมีสาระแบบนี้เนาะแล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วถ้าอยากดูต่อแล้วก็คลิปใหม่กดทางด้านซ้าย ส่วน playlist กดทางด้านขวาเลย แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ